5 ตัวเน้นชัวร์วันนี้ครับ ตัวแรกเนี่ยฮาก้ากับ AC อูลูถ้าว่ากันด้วยเกรดทีมถือว่าสูสีกันมากๆครับ แต่ฟอร์มช่วงหลังใน AC อูลูดูดีกว่าแบบชัดเจนเลยโดยเฉพาะ 2 เกมล่าสุด ชนะรวดติดต่อกันมาเลยนะครับ ดังนั้นแล้วผมมองว่าวันนี้ฮาก้าต่อให้ได้เล่นในบ้าน ก็คงไม่น่าจะชนะ AC อูลูได้อย่างง่ายดายแน่นอนครับ และในขณะเดียวกันทั้งคู่มีเกมรับที่เปราะบางเหมือนกันเลยนะครับ ดังนั้นโอกาสออกสกอร์สูงถือว่ามีสูงเลยทีเดียวครับ คู่นี้ฝากไว้ 2 บินครับ อยู่ AC อูลูทีมเยือนราคาเสมอและสกอร์สูง 2 ลูกครึ่งควบ 3 นะครับ คู่ถัดมาครับสตุตการ์ดเจ้าถิ่นเนี่ยต้องบอกเลยว่าฟอร์มช่วงต้นฤดูกาลไม่ดีเอาซะเลยครับ แต่วันนี้เจอกับซังเปาลีนะครับผมในบ้านตัวเองครับผมว่าถ้าจะปลดล็อกถ้าจะชนะมันก็ต้องเกมนี้แหละไม่งั้นเต็มตัวหนีตกชั้นได้เลยนะครับเกมเยือนอาจจะห่วยครับแต่เกมในบ้านผมว่าสตุตการ์ดยังไว้ใจได้อยู่ดังนั้นวันนี้เชื่อว่าม้าขาวน่าจะเก็บชัยชนะไปได้ในท้ายที่สุดนะครับอยู่ต่อสตุตการ์ดราคาครึ่งควบลูกไปฮะตัวที่3ครับลียงเล่นในบ้านเนี่ยถือว่าดีครับผมฟอร์มดีเลยนะฮะเพียงแต่ว่าทางด้านขององเช่ทีมเยือนเองก็ถือว่าเหนียวแน่นพอสมควรเลยนะครับแถมการเจอกับเปเช่ในเกมเยือนยังแพ้แค่1ลูกผมเลยมองว่าวันนี้ครับลียงถ้าจะชนะคงชนะไม่ง่ายแน่นอนเต็มที่แค่เฉือนเท่านั้นนะครับลูกคู่ลูกครึ่งถือว่าแพงไปนะครับคู่นี้ผมขออยู่ทางฝั่งองเช่ทีมเยือนแล้วกันนะฮะคู่ที่4เลเช่กับกายารีนี่บอกเลยว่าสูสีมากๆครับเจอกันเนี่ยส่วนใหญ่ออกทรงบ้านใครบ้านมันนะครับด้วยฟอร์มของกายารีที่อาจจะดูดีกว่าเล็กน้อยครับในช่วงต้นฤดูกาลแต่เลเช่เนี่ยคือมันเจอทีมใหญ่มาตลอดครับฟอร์มมาเลยไม่ดีวันนี้กลับมาเล่นในบ้านผมว่าโอกาสที่จะชนะกายารีมีมากกว่าหรือเต็มที่ก็แค่เสมอเท่านั้นแต่ที่แน่ๆครับผมระมัดระวังด้วยกันทั้งคู่แบบนี้สกอร์ต่ำมาแน่นอนคู่นี้ฝากไว้2บินนะครับผมขอเน้นหนักไปที่สกอร์ต่ำ2ลูกถ้วนเป็นหลักนะครับแล้วก็อยู่เชียร์เจ้าบ้านไว้ก่อนนะฮะเลเช่ในราคาเสมอฮะปิดท้ายด้วยฟุตบอลสเปนนะครับผมเบติสเองเนี่ยเล่นในบ้านครับยังไงก็ดูดีกว่าทางฝั่งโซซิแดดแน่นอนนะครับรวมถึงฟอร์มการเล่นในช่วงต้นฤดูกาลก็ถือว่าดีกว่าโซซิแดดด้วยนะฮะผมก็เลยมองว่าวันนี้ครับผมอิงเจ้าบ้านไว้ก่อนน่าจะปลอดภัยที่สุดนะครับอีกทั้งทั้งสองทีมก็คงเล่นด้วยความระมัดระวังสกอร์ต่ำเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นแน่นอนครับช่วงหลังๆเนี่ยสกอร์ต่ำกันบ่อยมากๆเลยฮะก็เลยขอเชียร์ไปที่เบติสเจ้าถิ่นราคาครึ่งลูกพุ่งในสกอร์ต่ำ2ลูกครึ่งนะครับและสำหรับเพื่อนๆคนไหนครับที่อยากฟังคลิปเต็มนะครับก็คลิกลิงก์บ้านแดงได้เลยนะฮะหรือถ้าใครอยากรู้จักผมมากกว่านี้ครับก็ตามมาได้เลยนะครับ @bom88 ครับผมและทีมงานรอตอบคำถามอยู่นะฮะ